คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 12 มกราคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาครับ ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ครับ อีกหนึ่งคู่เดือดการพบกันระหว่างเจ้าบ้าน Atlanta Hawks วันนี้เปิดบ้าน State Farm Arena ตอนตี 3ตามเวลาในประเทศไทยต้อนรับการเยือนของ Houston Rockets ทีมจรวดครับ โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Atlanta Hawks เป็นควินชไนเดอร์ วันนี้จะได้ดวลกับทางด้านอิเมอุโดกาครับยอดโค้ชของฮุสตันครับ โดยผลงานในเกมล่าสุดของ Atlanta Hawks ครับก็บุกไปเยือนพระอาทิตย์ฉายแสงฟีนิกซ์ซันแพ้ไปค่อนข้างขาดลอย 115-123 ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทยังครับ 21 แต้ม 2 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์เสริมด้วยบ็อกดานบ็อกดานโนวิชมือยิง 3 แต้มครับ 17 แต้ม 2 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์และการ์ดตัวเก่งอย่างไดเซลแดเนียลส์ครับ 13 แต้ม 4 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์แต่สุดท้ายก็สู้ความแม่นยำของซันไม่ได้แพ้กลับออกมาครับ ส่วนผลงานของ Houston Rockets ชนะมา 3 เกมรวดเกมล่าสุดบุกไปเยือนเจ้าหมีดูเมมฟิสกริซลี่ครับ แล้วก็สามารถปราบได้ 119-115 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นอัลเบรเซนกุลครับ 32 แต้ม 14 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์เป็นผลงานระดับดับเบิลดับเบิลเสริมด้วยการ์ดตัวเก่งจาเลนกรีน 27 แต้ม 2 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์และเจ้าอ้วนเฟร็ดแวนวีดครับ 22 แต้ม 1 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์สุดท้าย Houston Rockets สามารถเก็บชัยได้ 3 เกมรวดครับ ผลงานก็ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ขยับขึ้นไปเป็นอันดับ 2 ครับในสายตะวันตก โดยพอยการ์ดในเกมนี้ฝั่งเจ้าบ้านแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทยังจะได้ดวลกับเจ้าอ้วนเฟร็ดแวนวีดครับ ส่วนตัวชอบการเล่นของแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทยังมากกว่า ตำแหน่งนี้เจ้าบ้านได้เปรียบครับ ส่วนชูตติ้งการ์ดไดเซลแดเนียลส์จะได้ดวลกับจาเลนกรีนคู่นี้ถือว่าสูสีครับ แต่ดีกรีของจาเลนกรีนถือว่าดูดีกว่าไดเซลแดเนียลส์ในเกมนี้ครับ ไปกันต่อที่ตำแหน่ง small forward ฝั่งเจ้าบ้านส่งสำรองอย่างวิทเครซี่ลงสนามมาเป็นตัวจริงดวลกับอาเมนทอมสันครับ นี่ก็ลงตัวจริงนะฮะ ปกติก็จะเป็นตัวสำรองครับ คู่นี้ถือว่าใกล้เคียงกันมากครับ เป็นผู้เล่นระดับเดียวกัน ส่วน power forward ซัคคารีริซาเชอร์ดราฟอันดับ1ปี 2024 ดวลกับเจ้าโหดเจ้าดุอย่างดิลอนบรูคส์โดดเด่นเรื่องของเกมรับครับ แต่ส่วนตัวมองว่าเกมรุกริซาเชอร์ถือว่าสู้ได้ เซนเตอร์คุมในคลินคาเปล่าจะได้ดวลกับอัลเฟรเซนกุลยอดเซนเตอร์ชาวตุรกีครับ คู่นี้เกมรับถือว่าดีพอๆกันครับ ส่วนเกมรุกผมว่าเซนกุลเหนือกว่าเล็กน้อย ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้าน Atlanta Hawks ครับก็เป็นคนสำคัญอย่างจาเลนจอห์นสันเจ็บบริเวณไหล่ครับ ส่วนโคดี้เซเลอร์ก็จะไม่มีชื่อในเกมนี้เช่นกันครับ ส่วนฮุสตันร็อกเก็ตขาด power forward ตัวหลักอย่างทางด้านจาบารีสมิธครับเจ็บบริเวณมือครับ น่าจะกลับมาได้หลังวันที่ 21 กุมภาพันธ์ครับ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่ลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก โดยเจ้าบ้าน Atlanta Hawks ประกอบไปด้วยแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยังเดเซลแดเนียลส์วิทเครซี่ซัคคารีริซาเชอร์ครินคาเปล่าครับ ส่วนฮุสตันร็อกเก็ตครับแล้วนี้ประกอบไปด้วยเจ้าอ้วนเฟดแวนวีดเจเลนกรีน อาเมนทอมสัน ดีลอนบรูคส์ และอัลเพรเซนกุล โดยเจ้าบ้าน Atlanta Hawks หล่นไปอยู่อันดับ 9 ของสายตะวันออกชนะ 19 แพ้ 19 ส่วนฮุสตันร็อกเก็ตทีมอันดับ 2 ในสายตะวันตกครับ ลงเล่นไปแล้ว 37 เกมชนะได้ถึง 25 เกมแพ้แค่ 12 เกมเท่านั้น Key matchup ในวันนี้ครับแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทยังจะได้ดวลกับจาเลนกรีนของฮุสตันครับ โดยซีซั่นนี้แม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทยัง 22.5 แต้มต่อเกมครับ มีแอสซิสต์ถึง 12.1 ครั้งต่อเกมถือว่าสูงมากสำหรับตำแหน่ง point guard ครับ ส่วนจาเลนกรีนซีซั่นนี้ 20.4 แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์field goal 42 ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้เรียกได้ว่าเป็นบาสที่อยู่ในระดับเดียวกันครับ แม้อันดับของฮุสตันร็อกเก็ตครับจะดูดีกว่าเจ้าบ้านอย่าง Atlanta Hawks ก็ตามครับ วันนี้ Atlanta Hawks เองน่าจะมาสู้แบบสุดชีวิตครับ เพราะ 5 เกมหลังชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น รูปเกมน่าจะสูสีไม่ต่างกันมาก น่าจะแลกกันแบบยับเยินในเกมนี้ครับ บาสสูสีแบบนี้ผมว่าไปในทางสูงต่ำน่าจะปลอดภัยกว่า 232 น่าจะข้ามฟากได้ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ